Sorry ass D J.
สวัสดีครับ ผมเซลล์ตึงจากบ้าน Suzuki พระราม สอง นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู Suzuki ciaz ตัวใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่เพิ่มออปชันเข้ามานะครับ เรามาดูกันครับว่าออปชันที่เพิ่มเข้ามานะครับ มีอะไรบ้าง ครับวันนี้ผมก็ จะพามาดูตัว Suzuki ciaz ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่มออปชันเข้ามานะครับ ก็จะ เป็นจอนะครับที่เพิ่มเข้ามาเดี๋ยวแป๊บ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นจอที่เพิ่มเข้ามาใน Suzuki ciaz ทุกรุ่นนะครับ และตัวจอนะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้ สามารถเชื่อมต่อ จอภาพจากโทรศัพท์มาใส่ตัวหน้าจอของ Suzuki ciaz ตัวใหม่ตัวนี้ได้ นะครับ ก็จะมีปุ่มเมนู Home ตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วก็จะมีวิทยุนะครับ มีบลูทูธ มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มี Android Auto Apple Car Play นะครับ ซึ่งหมายความว่า หน้าจอตัวนี้รองรับ Android Auto และ Apple Car Play ด้วย มี ยู เอส บี นะครับ และช่อง Media Card ช่อง Media Card จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถ ใส่ เป็น เอส ดี Card นะครับ เข้ามารองรับไฟล์ เอ็ม พี สาม ไฟล์วิดีโอต่างๆ ได้ทั้งหมด พอกดตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆ เราสามารถตั้งค่าอะไรได้ กดปุ่ม Home อันนี้ก็จะเป็นปิดจอแสดงผล นะครับ จะเป็นโหมดไว้สำหรับเวลาเราขับกลางคืนนะครับ แล้วรู้สึกว่าแสงตัวจอมันจ้าเข้าตาเกินไปอะไรเงี้ยฮะ เราสามารถเปลี่ยนมาเป็นโหมดนี้ได้ ตัวนี้ จอขนาด แปด นิ้วนะครับ จอมาแล้วกล้องก็ต้องมาด้วย เดี๋ยวลองลองเทสกล้องถอยหลังดูฮะ นี่ครับภาพชัดเจนมาก เป็นกล้องถอยหลังนะครับ จะเป็นกล้องเฉยๆครับ จะไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วย จะบอกระยะนะฮะ แดง เหลือง เขียว น้ำเงินนะครับ ระยะที่พอดีก็ประมาณเขียวหรือเหลืองครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาเชื่อมต่อ Android Auto กันดูนะครับ ว่าเชื่อมต่อแล้วจะเป็นยังไงบ้าง Android Auto เนาะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับ ก็เป็นสายชาร์จโทรศัพท์นะครับ แนะนำว่าให้เป็นสายแท้นะครับ หรือว่าสายที่มีคุณภาพสูงหน่อยนะครับ แล้วเราก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ที่เป็นระบบ Android นะครับ แล้วก็กดถัดไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งโอเคครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อ Android Auto เสร็จแล้วนะครับ เชื่อมต่อเสร็จครั้งแรกนะครับ ตัวหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นแผนที่นำทางให้เราเลย ตัวนี้ก็จะเป็น Google Map นะครับ พอเรากดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เรากลับไปหน้าแรกไหม หรือว่าจะไปคลังเพลง พอกดตรงนี้นะครับ ก็จะมี Google Map มี YouTube มี Podcast มีโทรศัพท์ออกนะครับ Smart Thing การตั้งค่านะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆเพิ่มเข้ามาอีกนะฮะ อันนี้เป็นการแจ้งเตือน <laughs> อันนี้เป็นการแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของเรานะครับ ถ้าเราเชื่อมต่ออยู่นะฮะ ส่วนปุ่มนี้ อ๋อ ก็จะเป็นปุ่ม Google Assistant นะครับ ก็เราสามารถสั่งนะครับ ตัวจอได้เลยว่า
ขอโทษนะ พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
โอเคครับ เนี่ยฮะ ประมาณนี้ อย่างเช่น แผนที่นำทาง
คุณจะมุ่งหน้าไปไหนนะ
ไปพระรามสองครับ
กำลังนำทางไปยังถนนพระรามสอง
เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนพระรามที่สอง
กลับสู่เมนูหลัก
ขอโทษนะ พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
เมนูโฮม
ขอโทษที พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
โอเคครับ เขาไม่เข้าใจนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นการทดลองใช้งาน Android Auto นะครับ ส่วนตัวนี้มันจะรองรับ Android Auto และ Apple Car Play ด้วย แล้วก็เดี๋ยวถ้าผมได้สายของ iPhone แล้วก็เครื่องของ iPhone เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปให้ดูนะครับ ว่าถ้าเชื่อมต่อ Apple Car Play แล้วนะครับ การใช้งานหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับใครที่กำลังสนใจ Suzuki รุ่นไหนอยู่นะครับ ก็แอดไลน์หรือโทรเข้ามาได้นะครับ ผมมีโปรโมชั่นดีๆพร้อมนำเสนอนะครับ แล้วก็พร้อมบริการด้วยใจเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ